สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About JC กับส้มเปรียนันท์กิติยาสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะการทำธุรกิจนะคะหลายคนก็น่าจะคาดหวังนะคะในเรื่องของความร่ำรวยค่ะแล้วก็รายได้ค่ะแต่หลายคนค่ะก็อยากรู้เหมือนกันว่าการทำธุรกิจกับบริษัท Joy and Coin Corporation เนี่ยจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่และได้รายได้เยอะแบบที่เขาว่ากันจริงหรือเปล่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะส้มมีหนึ่งสมาชิกนะคะที่เขาจะมาบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจค่ะจนถึงปัจจุบันประสบความสำเร็จได้อย่างไรน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอนันตโชติ ชัยปรีชาครับ มีเพื่อนของเพื่อนฮะแนะนำเข้ามาครับ ผมไม่ได้รู้จัก J&C มาก่อนนะฮะเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะครับ ก็โดยต้องบอกว่าความบังเอิญนะฮะจากที่อยู่ในอาชีพเครือข่ายมานานถึง 10 กว่าปี แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจและที่จะทำเครือข่ายฮะ แต่ก็ด้วยความบังเอิญนะเพื่อนไปชวนเพื่อนมีโอกาสได้รู้จักได้คุยกัน วันนั้นก็เลยได้เข้ามาฟังครับ ก็มีอะไรหลายอย่างฮะถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจเครือข่ายที่ผมเคยทำมา 10 กว่าบริษัทนะฮะในรอบ 15 ปีแรกนะครับ ต้องบอกว่าความแตกต่างของ J&C นะฮะเป็นบริษัทซื้อตรงแบบขายตรงเจ้าแรกที่เป็น convenience ณปัจจุบันนี้นะครับทำง่ายได้เร็วได้จริงแล้วก็มั่นคงครับตั้งแต่ทำมานะฮะตั้งแต่ปีแรกเราก็สำเร็จแล้วนะครับทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปมากฮะจากทักหน้าไม่ถึงหลังตอนนั้นแย่มากนะฮะมีหนี้มีสินอยู่เยอะหลายปีนะฮะกว่าจะใช้หนี้เขาหมดมาอยู่ JC ปีแรกผมก็ใช้หนี้หมดฮะเกือบ 700,000 หลังจากนั้นก็มีโอกาสขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันฮะ JC ให้อะไรกับผมมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะรางวัลในการไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะผมไปมา 10 กว่าปีเนี่ย50 กว่าประเทศนะครับ ทุกๆทริปนะฮะ กินหรูอยู่สบายครับตังอยู่ครบนะครับกลับมารายได้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นรายได้มาก เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะครับรายได้ยังไม่หยุดที่จะได้เพิ่มนะครับ JC ก็เป็นเหมือนนวัตกรรมตัวหนึ่งซึ่งยังไม่มีของใครเหมือนเรารูปแบบของ Convenience เครือข่ายเจ้าแรกของประเทศไทยครับก็อยากแนะนำอยากเชิญชวนนะครับพี่น้องหลายๆท่านที่เคย รู้จักเครือข่ายหรือเคยทำหรือเคยเห็นคนทำจะล้มเหลวหรือสำเร็จก็แล้วแต่นะฮะผมเชื่อว่า J&C วันนี้มีความพร้อมที่จะสนับสนุนมีโอกาสครับที่จะทำให้หลายๆคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงและสำเร็จเหมือนที่ผมสำเร็จได้นะครับอย่าลืมนะครับโอกาส หรือจังหวะชีวิตนะฮะมันอาจจะมีขึ้นมีลงครับแต่สำหรับผมแล้วนะฮะผ่านร้อนผ่านหนาวกับอาชีพนี้มาถึงตอนนี้ 27 ปีแล้วเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องฟลุกนะฮะเป็นเรื่องของความตั้งใจแล้วก็เรื่องของทักษะในการเลือกจากประสบการณ์ล้วนๆครับผมถึงมีวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้า คุณยังไม่มีโอกาสที่จะทำอาชีพเครือข่ายตัวไหนที่สำเร็จเลยผมอยากจะเชิญครับ J&C นะครับเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับ Convenient นวัตกรรมใหม่ฮะ ขายตรงสะดวกซื้อเจ้าแรกของประเทศไทยครับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งสมาชิกค่ะ ที่ประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจกับ Joy and Coin Corporation ของเรานั่นเองค่ะแหมคุณผู้ชมคะกว่าจะประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ ก็ต้องผ่านอะไรมามากมายเลยค่ะ แต่ว่าถือว่าโชคดีนะคะที่ J&C ของเราค่ะ มอบโอกาสดีๆ ให้กับเขานั่นเองค่ะยังไงคนที่ท้อแท้อยู่อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ความสำเร็จของคุณมาถึงในไม่ช้าแน่นอนค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคือรายการ All About JC ค่ะ วันนี้หมดเวลาของส้มแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ใหม่ทางช่อง JCTV กับรายการ All About JC นะคะ วันนี้ส้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ